เหล่านี้จึงเป็นเรื่องสูงสุด
อย่างนี้ศาลก็สั่งตัดสิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ใช่ไหม
มันจะไปทำได้ไงสิทธิ์ก็คือสิทธิ์ครับสิทธิ์ที่เขามีภายใต้ระบอบประชาธิปไตยสิทธิประชาธิปไตยคุณไปตัดเขาได้ไง
ครับ
แล้วคุณจะไปที่บายประเทศฉันปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ไง
ถ้างั้นพระ
รัฐธรรมนูญต้องแยกออกจากกันเลย
ถ้างั้นสิทธิ์ของพระนี่ไปเลือกตั้งได้ไหม
ต้องให้เขา
ต้องให้อ้าวเอาละเข้าใจละทีนี้ประเด็นคุณชิงชัยคือให้ยึดสิทธิ์
ต้องให้ ต้องยึด
ห้ามไปตัดสิทธิ์
หลักการพื้นฐาน
ขณะเดียวกันห้ามไปบังคับเขาอีกว่าต้องไปลงหรือต้องไม่ลง
ครับ ใช่
ไม่ได้เลยตรงนี้
ฮะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นของสำคัญเรื่องสิทธิ์
ครับมันเป็นไม่ใช่ของผมนะอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของระบอบประชาโลก
ก็ก็ก็ถือ
โลกเขาปฏิบัติอย่างนั้น
ก็ผมถือว่าคุณชิงชัย
ก็คุณชิงชัยเป็นคนพูดอะ
ยึดถืออันนี้ถูกต้องนะครับอ้าวอ้าวถ้างั้นขอฟังชาติไทยครับคุณวีรศักดิ์
ครับครับครับถูกครับ
ผมคิดว่าวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิกฤตของรัฐธรรมนูญซะทีเดียว แต่เป็นเป็นเรื่องของวิกฤตสองเรื่องใหญ่ๆคือวิกฤตจริยธรรมผู้นำ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมากับอีกเรื่องหนึ่งคือวิกฤตของพฤติกรรมของนักการเมืองผสมผสานกับทุนที่มาทำลายความมั่นคงของบ้านเมือง สองวิกฤตนั้นเนี่ยแล้วมันหาทางออกไม่ได้ที่จริงรัฐธรรมนูญก็ดูเหมือนว่าพอจะถ้าจะใช้กันจริงๆก็คงพอหาทางออกกันได้ในตอนปี สี่สิบ ปีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ในช่วงระหว่างใช้ปี สี่ สี่เก้า เนี่ยนะครับแต่ในที่สุดเมื่อไม่ยอมแก้กัน มันก็กลายเป็นระเบิดที่แตกออกมา
อืม
บรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศต้องการซ่อมแซมความบอบช้ำของบ้านเมือง
ครับ
รัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการซ่อมแซม เพราะผมคิดว่า มันจึงอยู่ที่อารมณ์และบรรยากาศของการพัฒนาร่างรัฐธรรมนูญในช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
อืม
ที่จะช่วยทำให้เห็นว่าอะไรเป็นประเด็นคอขาดบาดตายหรือไม่มันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ระบุประกาศกันเดี๋ยวนี้แต่เป็นเรื่องบรรยากาศช่วงตลอดไปว่าบรรยากาศนั้นเป็นบรรยากาศแห่งการเยียวยาบ้านเมืองแค่ไหน
อืม อืม
มันอาจจะไม่ใช่มาตราเดียวทำให้ประเทศแก้ได้แล้วก็ไม่ใช่มาตราเดียวทำให้ประเทศพังได้ แต่แน่นอนว่าประเด็นที่คนสนใจและเข้าใจได้ง่ายก็คงจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องว่าตัวผู้นำจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่
ครับ
อืม
เรื่องความเซอร์ไพรส์ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ไอ้เซอร์ไพรส์เนี่ยในอดีตเนี่ยนายกที่มาจาก ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นแต่ท่านก็บริหารบ้านเมืองได้ดีมี
อืมอืม
แต่วันนี้บรรยากาศไม่ได้ต้องการเห็นอันนั้นละ
อืม
บรรยากาศต้องการเห็นความชัดเจนว่า จะได้คนเข้ามาเพื่อบริหารบ้านเมืองนั้นเนี่ยขอโปร่งใสชัดเจนกันตั้งแต่ต้นๆเลยได้ไหมเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านั้นกลายเป็นประเด็นสำคัญในวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ใหญ่กว่าเรื่องประเด็นทีละข้อละข้อในรัฐธรรมนูญคือเรื่องบรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญเพราะถ้าเกิดเถียงกันมากเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเขาไม่รู้จักนะ
อืม
ครับ
เขาไม่เห็นประเด็นของพวกนั้นมากมายนักเนี่ยเขาดูไปดูมาเดี๋ยวจะเข้าอีหลอบเดิมอีกคือว่าเอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
อืม
ทะเลาะกันทุกเรื่องแล้วก็ วิกฤตศรัทธากลับมาอีกแล้วมันจะยุ่ง
อืม
ดังนั้นเนี่ย ก็ผมก็คิดว่ามีประเด็นที่ควรให้ความสนใจมากๆคือเรื่องบรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับกระบวนการที่จะร่างรัฐธรรมนูญจากนี้ไปเนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องบรรยากาศแท้ๆเลยเพราะชาวบ้านสัมผัสได้เรื่องบรรยากาศให้ชาวบ้านมานั่งฟังว่ามาตรานี้แข่งกับมาตรานู้นแล้วเทียบกับรัฐธรรมนูญย้อนหลังไปห้าปีสี่ฉบับเขาเทียบไม่ได้หรอกครับแต่เขาที่จับได้สัมผัสได้แน่ๆคือเรื่องบรรยากาศเพราะฉะนั้นบรรยากาศนี่สำคัญมาก
อืม ครับ
ครับ
ๆครับ
บรรยากาศหรือสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
จะให้เขารู้สึกอย่างไร
ใช่ครับ
เอาละถ้างั้นผมจะค่อยๆจับทีละเรื่องแล้วกันเพราะท่านหยิบขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนบ้างต่างบ้างนะครับขอจับทีละเรื่อง จับเรื่องที่ต่างกันก่อน ผมฟังแล้วเรื่องที่ต่างกันก็คือสสสังกัดพรรคหรือไม่ไม่สังกัดพรรค ถูกไหมครับคนที่จะสมัครสสต้องสังกัดพรรคคุณจุลินทร์ว่างั้นทางคุณชิงชัยบอกว่า บังคับไม่ได้เป็นสิทธิ์ตกลงต้อง
เป็นเสรีภาพ
เป็นเสรีภาพสังกัดก็ได้ไม่สังกัดก็ได้ขอถามประเด็นนี้ว่าคุณวิทยาศักดิ์คิดยังไง
ประเทศไทยเคยผ่านประสบการณ์ทั้งสองระบบที่จริงโดยความเห็นส่วนตัวผมเห็นด้วยกับท่านชิงชัย สิทธิในการแสดงตัวเป็นผู้แทนของปวงชนนั้นเนี่ยย่อมไม่มีอะไรไปจำกัดเขาได้ถ้าชาวบ้านเขาอยากจะเลือกก็ต้องให้เขาเลือกสินะครับเพียงแต่ว่าเพื่อการจัดระบบระเบียบนั้นเนี่ยก็ไปมีความคิดว่าควรจะมีการสังกัดพรรคการเมือง ส่วนจะเป็นการสังกัดพรรคแบบคุมคอขาดบาดตายประเภทเก้าสิบวันลูกเดียวหรือไม่นั้นเนี่ยพรรคชาติไทยมีข้อเสนอว่าถ้าจะเก้าสิบวันต่อไปเพราะประชาชนคุ้นเคยกับวัฒนธรรมเรื่องนี้มากขึ้นละหลังจากการใช้รัฐธรรมนูญมาเก้าปีเอาละเก้าสิบวันยังอยู่ เฉพาะกรณีที่สภาอยู่ครบวาระถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนพรรคคุณก็ต้องไปสังกัดพรรคใหม่ให้ทันเก้าสิบวันก่อนวันสมัครนะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณียุบสภาซึ่งปกติแล้วเป็นการตัดสินใจของฝ่ายบริหารล้วนๆแท้ๆสสไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยเนี่ยก็อนุญาตอนุโลมเป็นว่าถ้างั้นคุณไปสังกัดพรรคเนี่ยให้ทันสามสิบวันจนถึงวันหย่อนบัตรเลือกตั้งกันแล้วกัน
ครับ
ถ้ายุบสภาสามสิบวันพอ
สามสิบวันก็พอ
ถ้ากรณีทั่วไปต้องเก้าสิบวัน
ต้องเก้าสิบวัน
ไม่ให้มันโลเลเปลี่ยนใจ
ครับ
อันนี้อันนี้คือผมถือว่ายังอยู่ใน ย่อยลงไปจากกรณีสังกัดพรรคหรือไม่นะครับ
อันนี้ก็ต้องสังกัดพรรคสิฮะ
อันนี้คือต้องต้องสังกัดพรรค
เพื่อทำให้คนเข้าใจถึงระบบระเบียบแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้หักดิบกับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มากจนเกินไปเท่านั้นเอง
ตกลงในที่สุดแล้วเนี่ยคุณวิทยาศักดิ์ก็คิดว่าต้องสังกัดพรรคทีแรกบอกว่าในหลักการเห็นด้วยกับการที่สมัครสังกัดก็ได้ไม่สังกัดก็ได้
ครับ
แต่พอมีไอ้สามสิบวันเก้าสิบวันเนี่ยแสดงว่าต้องสังกัดละ
เราคิดว่าควรจะสังกัด
ครับ
คือ
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย
คือมีข้อดีก็มีข้อดีเหมือนคุณจริงใจ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างมันจะยุ่งยากมันจะมันจะสับสนเพราะฉะนั้นสังกัดไปเลยแล้วก็กำหนดว่าเก้าสิบกับสามสิบวันอย่างที่พูดเมื่อสักครู่
ครึ่งทาง
ถูกต้องครับ
นี้ เอาละนะฮะตกลงตอนนี้สองคนนั้นจะต่างคุณจริงชัยแล้วคุณจริงชัยเชิญครับ
ผมผมนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องเรื่องรายละเอียดเนี่ย ตัวประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะกับตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องยอมรับประชาธิปไตยมันเป็นเหตุรัฐธรรมนูญมันเป็นผล
อืม
ถ้าเราสร้างประชาธิปไตยแล้วรัฐธรรมนูญมันจะต้องเป็นประชาธิปไตย
อืม
ถ้าคิดว่ามีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยแล้วประเทศจะเป็นประชาธิปไตยสังคมจะเป็นประชาธิปไตยไม่ยากเลยฮะ ไปลอกเอาประเทศที่มันมันเหมือนเราเป็น
เป็นประชาธิปไตย
มี kingdom เป็น kingdom นะไปลอกเอามาแล้วนี่ไง
อ่ะ
ประชาธิปไตยมันต้องสร้างมาจากวิถีชีวิตมันเป็นมันต้องสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยไอ้ตรงนี้มันเป็นสาระ
อืม
ครับ
เป็นเนื้อหา ระบบมันคืออะไรประชาธิปไตยมันมันเป็นการเมืองมันเป็นระบอบมันเป็นระบบนะมันเป็นสังคมมันเป็นมันมีทฤษฎีของมันมันเป็น
อ่า
ลัทธิเห็นไหมฮะ ประเทศประชาธิปไตยมันเป็นยังไงการปกครองแบบประชาธิปไตยมันคืออะไรตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะต้องสร้างโดยนโยบายไม่ใช่สร้างโดยรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายมันไม่มีหน้าที่ไปสร้างอะไรนะครับมันต้องไปรักษา กฎหมายมีหน้าที่รักษา
ครับ
ใช่ไหมครับ
เอาละสิเที่ยวนี้มันมาจากปัญหาว่าใครกับไก่ใครเกิดก่อนกันอีกแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้น
ผมพอเข้าใจคุณชิงชัยคุณชิงชัยมาจากปรัชญาว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องตาม จากวัฒนธรรมและวิธีคิดหรือผู้คนที่เป็นประชาธิปไตย
อังกฤษไม่ได้เขียนไว้นะฮะรัฐธรรมนูญ
ไม่มีรัฐธรรมนูญ เป็นประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยได้
ถูกที่เพราะเขาสร้างวัฒนธรรมและมีมีการต่อ
เพราะฉะนั้นคุณคุณชิงชัยเลยยืนยันว่าต้องนึกถึงปรัชญาและหลักการว่าเสรีภาพสิทธิและเสรีภาพเป็นของสำคัญ
ครับ ครับต้องให้มันไม่ให้อาจารย์คิดว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเหรอ
อืม
เห็นไหมฮะคณะราษฎรเขียนณที่นี้ยี่สิบสี่มิถุนายนเวลาย่ำรุ่งคณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อ
เป็นประชาธิปไตย
ก็สิบเจ็ดฉบับ อเมริกากว่าจะร่างรัฐธรรมนูญเขาต้อง
เอาละสิ
ตั้ง
แม่วันนี้ได้ความรู้ได้ความรู้เยอะเพราะ
กระบวนการประชาธิปไตยเขาต้อง สร้างคองเกรสของเขาแล้วตั้งกี่สิบปีเขาถึงไป ตาเพื่อเอามาปกป้องระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ เห็นไหมนั่นคือรัฐธรรมนูญ
ครับ
ของเรามีสามร้อยกว่ามาตรามีทั้งนโยบายใส่เข้าไปในกฎหมาย
แล้วนี้เราไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญก็ได้สิ
อ้าวถ้าคนไทยเราสร้างวัฒนธรรมที่ถูกต้องขึ้นมาแล้วมันไม่ต้องไปเขียนเลยรัฐธรรมนูญคุณมีแค่ฮิริโอตปะคือละอายและกลัวต่อบาปคุณผิดอะไร
อืม
คุณไม่มีอะไรผิดเลยในชีวิตถ้าคุณรักษาสิ่งนั้น นูนมันอุดมคติมันคืออะไรอุดมการณ์มันคืออะไรมันต้องสามารถสัมพันธ์สิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการจะร่างรัฐธรรมนูญผมผมเรียนท่านเลยนะท่านสสรครับ ครับเนี่ย ผมนี่ตกใจนะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บอกเราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นประชาธิปไตยที่สุด
ครับ
ผิด เราต้องสร้างนโยบายเพื่อสถาปนาระบอบประชาธิปไตยให้มั่นคงที่สุดแล้วบอกว่าสสร ไปร่างรัฐธรรมนูญอย่าให้ขัดกับนโยบายสร้างประชาธิปไตย ต้นไม้แล้ว คุณไปทำรั้วไปได้ไง
อืมต้องเตรียมดินกันด้วย
อ้าวคราวนี้ เดี๋ยวต้องต้องต้องจัดการกับประเด็นนี้ให้ชัดเจนก่อน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณชิงชัยเห็นด้วยไหมว่าปรัชญาของคุณชิงชัยเนี่ย ก็ได้เรียนรู้เยอะนะครับว่ารัฐธรรมนูญมันต้องเป็นตัวที่ตามมาจากจากวัฒนธรรมของประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญก็จะค่อยๆปรับไป
ถูกต้อง ครับ ครับ
ถ้าเรายังไม่